สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเอาหอยไปอนุบาลก่อน คือเรามาขายให้ เจ๊ป้อนะฮะพี่สาวท่านหนึ่ง ท่านมี ร้านอาหารเป็นสวนแบบน้ำอย่างนี้ ก็จะลงน้ำลึกด้วย แต่ตอนนี้จะลงอีก ที่หนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้ ง่ายต่อการให้อาหารและให้ออกซิเจนนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็อาจจะลงในนี้เพิ่ม หอยขมยักษ์ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ๋อมามามา
เอามามามาเนี่ยเอามาทำพิธีมอบหน่อยทำเป็นพิธีเจ๊แตะไว้นะ จะปล่อยเนอร์ อันนี้ นี่คือ
กล้องนี่มาสวย
หน้าของ
กล้องเพชรละ
กล้องสวยอ่ะขอรอหน่อยดิคาเมราท้องก่อน อ่ะ โอเค สวยมากนะครับ เราจะให้
สวย
ลูกค้าสองมือนะลูกโอเคสองมือหับเต็มๆเอามือหับเต็มๆโอเค ได้ลูกกี่ตัวก็
บ่หูนะ
ประมาณ ไม่ได้นับใช่ไหมแต่ว่าปากหนึ่งช้อนหนึ่งมี100
ไม่ได้นับมัน
ตัวนะ
บ่หูนะมันอยู่กระจัดกระจาย
โอเคครับขอบคุณครับ